สวัสดีครับ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆนะครับมาดูห้องใหม่อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โครงการ The Line Vibe นะครับ ก็เป็นคอนโดอยู่แถวห้าแยกลาดพร้าวนะ location โอเคเลย แล้วก็ราคาดีมากๆนะครับ ห้องที่ผมมาทำวันนี้นะครับเป็น one bedroom ขนาดประมาณ สามสิบสอง ตารางเมตร เป็นห้องตอนลึก ขึ้นชื่อว่าห้องตอนลึก บางคนฟังแล้วก็อาจจะ เอ้ย มันจะทำยังไงให้มันลงตัว เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับ ว่าห้องตอนลึกแต่งไงให้มันพอดีพอดี นะครับ เข้ามาถึงนะครับในห้องเนี่ยเราเจอครัวนะ ตรงนี้เป็นครัวเดิมของโครงการนะครับ แต่ว่าในความเป็น The Line Vibe นะก็คือพวกหน้าบานเนี่ยผมเพิ่มให้เขานะ จริงๆแล้วมันเป็นชั้นเปลือย แล้วก็แบบตู้เหนือตู้เย็นอะไรเงี้ย อันนี้ก็เพิ่มให้ลูกค้า เพราะว่ามันบังเบเกอร์อยู่ก็จะได้ดูเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เป็นฟังก์ชันที่ผมเพิ่มเข้าไปนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นทางเดินเนาะเราก็จะทำในส่วนของตู้รองเท้านะครับ ซึ่งตู้รองเท้าเนี่ยก็จะเหมือนเปิดมาก็มีช่องเก็บของเต็มเลยนะครับ ตรงนี้เปิดมาก็เป็นช่องเก็บของเต็มเลย ก็จะพยายามใส่ให้มันครบนะครับ แล้วก็อย่างตรงนี้ด้านล่างก็มีปลั๊กให้นะครับ เผื่อว่าคนจะใส่เป็นเครื่องดูดฝุ่นไดซันอะไรเงี้ยก็สามารถจะปลดชั้นลงข้างล่าง แล้วก็เสียบปลั๊กชาร์จได้ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนตู้รองเท้าอีกส่วนหนึ่งนะครับ สามารถจะวางกระเป๋ากุญแจอะไรต่างๆ ที่เราเดินเข้ามาห้องแล้วเราก็วางทิ้งไว้ก่อนนะครับ ด้านบนก็มีตู้เนาะก็ตู้เก็บของด้วย นะครับ ก็พยายามใส่ฟังก์ชันให้มันครบนะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะ เดี๋ยวดูห้องน้ำก่อนเลยก็ได้นะครับ เพราะห้องน้ำก็เป็นฟังก์ชันที่ทำเพิ่มเข้าไปนะฮะ ห้องน้ำเนี่ยเราก็มีการเพิ่มในส่วนของตู้ตรงนี้ให้นะครับ ตู้เนี้ยมันเปิดมามันก็สามารถจะเก็บทิชช่งทิชชู่อะไรได้นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ห้องเนี่ยมันมีฟังก์ชันเก็บของที่มันมากขึ้น โซนถัดมาหลังจากครัวแล้วเนี่ยก็จะเป็นโซน living room นะครับ ซึ่ง living room เนี่ยโจทย์ที่ได้จากลูกค้าคือเขาใช้เป็นห้องนั่งเล่นจริงอ่ะ คือไม่ได้ค่อยได้กินข้าว ไม่ค่อยได้ใช้อะไร ก็จะวางโซฟาตัวใหญ่ แล้วก็เน้นเรื่องตู้ทีวีนะครับ อย่างตรงเนี้ยเราก็ทำโซนตู้ทีวีเนี่ยให้มันเต็ม อย่างนี้ก็สามารถจะวางทีวีแบบว่า ห้าสิบห้า นิ้วได้ หกสิบห้า นิ้วได้นะครับ back ข้างหลังนี่ก็เป็นหินอ่อนนะ เป็น white Vallacus นะครับ แล้วก็ห้องนี้จะมีตู้โชว์เยอะหน่อยนะ เจ้าของเขาอยากให้ให้มีตู้โชว์ แล้วก็จะอยู่ในหน้าบานที่เป็นกรอบสีออก rose gold นิดนึงนะครับ แล้ว back ข้างหลังของพวกตู้โชว์เนี่ยก็จะเป็นกระจกสีออกเทาๆนะอันนี้จะเป็น ชาเทานะครับก็จะมีแบบชั้นวางกระจายอยู่รอบเลยแล้วตัวตู้ทีวีก็อยู่ด้านล่างนะมีช่องด้านล่างเอาไว้วางพวกเครื่องเกมหรือ soundbar อะไรเงี้ยก็สามารถวางไว้ในช่องตรงนี้ได้นะครับก็จะเป็นส่วนที่เราทำเต็มผนังเลยนะตรงนี้ก็คือทำเต็มผนังเลยมันจะได้ดูแบบว่าดูครบดูสมบูรณ์ใช่ไหมถัดมากลับฝั่งกันนะครับกลับฝั่งกันก็จริงๆตรงเนี้ยจะต้องเป็นในส่วนของโซฟานะครับเดี๋ยว owner ก็จะซื้อโซฟาโซฟาก็จะตัวเกือบเต็มพื้นที่เลยนะน่าจะได้สักสองเมตรยี่สิบอะไรเงี้ยวางเต็มพื้นที่เลยนะครับแล้วก็โซฟาก็จะดันชิดเข้าไปนะครับทีนี้ด้านหลังเนี่ยเราก็จะทำเป็นส่วนของตู้โชว์เหมือนกันนะครับก็จะมีการเล่นแบบว่าเล่นระยะของแผงกั้นเนี่ยที่มันไม่เท่ากันนะครับมันจะได้ดูมีอะไรหน่อยแล้วก็ไอ้ตู้ด้านบนนะอันนี้ก็คุยกับ owner ว่าบางทีเราอาจจะ ไม่ได้มีของโชว์ทั้งหมดนะครับเราก็ใส่เป็นตู้ปิดบ้างนะครับมันจะได้ไว้เก็บของที่ไม่ได้อยากจะให้เห็นนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีใส่ปลั๊กไฟไว้ให้นะครับมีปลั๊กไฟไว้ให้เผื่อชาร์จมือถงมือถือนะครับแล้วก็เปิดปิดไฟได้นะครับส่วนไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นตู้แบบเปิดขึ้นมานะครับแล้วก็เก็บของนะครับก็ คือมันเป็นฟังก์ชันที่มันจะถูกโซฟาบังใช่ไหมแล้วก็ใช้เก็บของแนวนี้ลงไปนะครับก็พยายามใส่ฟังก์ชันให้มันครบหมดนั่นแหละเพราะว่าไหนๆทำคอนโดเนาะพยายามใส่ที่เก็บของให้มันเยอะนิดนึงนะห้องเวลาใช้งานจริงมันจะได้ไม่รกนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตนะถ้าใครที่เคยมา The Line Vibe ใช่ไหมจะเห็นว่าพื้นพื้นเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่นะครับพื้นเนี่ยมันไม่ใช่สีเดิมของโครงการนะครับอย่างพื้นตัวนี้ผมก็ไปเช็คกับซัพพลายเออร์มาแล้วก็สั่งที่มันเป็น Hybrid Engineer นะครับก็คือด้านล่างสุดมันเป็น เอส พี ซี นะครับแล้วผิวบนมันเป็นไม้จริงนะครับดังนั้นผิวอ่ะมันจะเป็นผิวไม้จริงนะครับเวลาเดินในห้องมันก็จะได้ความรู้สึกเหมือนไม้จริงมากกว่าลามิเนตที่โครงการให้มานะครับ ถัดมานะครับ section ถัดมามันก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนเนอะห้องนอนเนี่ยมันก็จะถูกกั้นนะครับด้วยโครงสร้างของห้องนะก็จะกั้นด้วยบานเลื่อนสามตอนนะครับก็จะมีบานเลื่อนสามตอนใหญ่ๆกั้นนะครับแต่ว่าในความที่ว่าโจทย์ของห้องนี้คือไม่ได้อยู่คนเดียวอาจจะ มีอยู่สองคนอยู่เป็น Family นะครับดังนั้นก็จะมีในส่วนของเราเพิ่มเติมในส่วนของม่านไว้ให้นะครับม่านก็จะเป็นม่านสีเดียวกับม่านในห้องนะครับม่าน ยู วี นะเวลามีคนหนึ่งนั่งดูหนังดูทีวีอยู่ตรงนี้เราก็ปิดม่าน นะครับอีกคนหนึ่งก็สามารถนอนในห้องนอนได้นะด้วยความที่ห้องมันเป็นตอนลึกนะครับมันก็จะได้ความกว้างของในแต่ละ section ที่ระดับหนึ่งดังนั้นปลายเตียงเนี่ยมันมีระยะที่ดีนะครับเราก็จะใส่ในส่วนของตู้เสื้อผ้าเข้าไปนะครับซึ่งตู้เสื้อผ้าเนี่ยระยะห่างจากปลายเตียงเนี่ยถือว่าเยอะอยู่แล้วเราก็จะทำเป็นบานเลื่อนนะคือถึงแม้ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าที่อยู่ปลายเตียงเราใส่เป็นบานเลื่อนจะได้ประหยัดพื้นที่นะเวลาเลือกเสื้ออะไรมันก็หยิบง่ายนะครับเนี่ยใช้เป็นบานเลื่อนเอา นะแล้วก็ ห้องนี้อาจจะเน้นตกแต่งแบบสีเข้มๆนิดนึง เจ้าของเขาก็อยากได้เป็นไม้สีเข้มๆนะ แล้วก็มีโต๊ะทำงานนะครับ ซึ่งโต๊ะทำงานตรงนี้เจ้าของก็อยากจะวางเป็นคอมพิวเตอร์อะไรเข้าไปเครื่อง ซี พี ยู อะไรอยู่ข้างล่าง ก็จออยู่ด้านบนอะไรเงี้ย ก็จะมีการเพิ่มในส่วนของปลั๊กไฟไว้ให้ลูกค้าทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ มันจะได้ใช้งานได้เนอะแล้วก็ด้านบนก็ยังมีตู้เก็บของอีกเช่นกันนะครับ ก็แบ่งฟังก์ชันแหละนะครับ ให้มันมีที่เก็บของมีที่ทำงานเห็นไหมฟังก์ชันค่อนข้างครบเลยถัดมานะครับ เป็นส่วนสำคัญของห้องนี้ก็คือเตียงนอนนะครับ เตียงนอนเนี่ยด้วยความที่ สามสิบสอง ตารางเมตรเนอะมันก็ได้แค่ประมาณแบบว่าเตียง ห้า ฟุตนะครับ นี่ก็วางเตียง ห้า ฟุตลงไป แล้วก็หัวเตียงก็เป็น standard มาตรฐานทาง Whybuy นะ ก็เป็น skirt ไม้ขึ้นมา มีซ่อนไฟไว้ด้านบนนะครับ แล้วด้านหลังนี่เราก็ติดวอลเปเปอร์มีกุ้นสีทองนิดนึง แล้วก็มีพวกแบบไม้ซี่ๆโผล่มานะครับ แล้วก็อันนี้เราใช้โคมไฟแบบห้อยเนาะ เพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้เยอะใช่ไหม ถ้ามันเป็นไฟห้อยเนี่ย ไอ้ตรงโต๊ะหัวเตียงเนี่ยมันก็จะเปิดพื้นที่วางของวางของอะไรได้ ไฟห้อยเนี่ยบางทีบางเจ้าก็จะทำแบบไปเชื่อมกับดาวไลท์ด้านบนอะไรเงี้ย แต่ผมก็จะให้แยกไฟเสมอ นะครับ เพราะว่ามันก็ต้องเปิดปิดได้ในส่วนของตัวไฟห้อยเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของม่านนะ จะทำเต็มซ้ายสุดถึงขวาสุดของตัวหน้าบานนะครับ แล้วม่านเราก็ทำสูงเต็ม แล้วก็ทำบังรางม่านให้ด้วยนะครับ บังรางม่านเนี่ยมันอาจจะมีระยะที่มันจะต้องฟิตกับตัวแอร์นิดนึง แต่มันก็เป็นระยะที่ม่านยังขยับได้ง่ายนะครับ ม่านเนี่ยก็ใช้ม่านแบบลอนเทปนะ มันก็จะเป็นม่านที่เป็นคลื่นนะครับ โอเค อีกโจทย์หนึ่งที่ตะกี้ผมยังไม่ได้ให้ดูนะ ก็คือตัวเตียงนะ เตียงเนี่ยทาง owner ก็คุยกันมาว่าเอออยากจะให้มันเก็บของได้นะครับ เตียงเนี่ยก็จะมีตรงนี้นะ สามารถดึงขึ้นมาฮึบเนี่ยมันจะมีโช้คนะครับ ดึงมาแล้วมันก็จะเปิดพื้นที่ด้านล่างเนี่ยเราสามารถวางแบบกระเป๋าใหญ่ๆ กระเป๋าเดินทางเรียงหนังสือเรียงอะไร แล้วก็เวลาไม่ใช้ก็ปิดกลับไป ผมว่าประมาณนี้แหละสำหรับห้องที่ The Line Vibe นะครับ ห้องอาจจะไม่ได้ใหญ่มากมายนะ สามสิบสอง ตารางเมตร แต่ว่าผมว่ามันเป็นห้องที่เราทำฟังก์ชันมันให้ดูครบให้มันดูสมบูรณ์นะครับ แล้วก็อยู่แล้วมันมีที่เก็บของห้องมันไม่รกอะไรเงี้ยพื้นที่ไม่เยอะแต่ว่าที่เก็บของเยอะเลย ถ้าเพื่อนๆไล่ดูตั้งแต่ตู้ทีวี ตู้ข้างหลังผมตู้เสื้อผ้านะครับ ใต้เตียงก็เก็บได้อะไรเงี้ยก็พยายามใส่ให้มันเยอะนะ หรือแม้กระทั่งตรงทางเข้าที่เราเข้ามาเนอะหรือในห้องน้ำเนี่ยจะสังเกตว่าเราใส่ที่เก็บของเข้าไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Why I Buy This Condo ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครมี คอนโดที่ไหนอยากให้ผมไปแต่งมีบ้านที่ไหนอยากให้ผมไปแต่งก็กิ้งก้างเข้ามาได้นะเดี๋ยวขึ้น contact ไว้ให้ด้านล่างนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ไปก่อน สวัสดีครับ